ตอนนี้เราอยู่กับ
อ๋อมัน
ท่าน ยาวกล้วยหอมนะครับ ตอนนี้กำลังเท่าแก่กำลังคัดกล้วยอยู่นะครับ ออกมาเป็นเข่งนะครับ
ไปเก่งนะจ๊ะ
เป็นกล้วยหอมนะครับ ไซส์กำลังพอดีนะครับ แวะได้นะครับ ที่คุณยาวกล้วยหอม ทั้งปลูกทั้งขาย ได้ลูกด้วย ฮะ
ขนาดไม่ใหญ่มากครับ
ขนาดไม่ใหญ่ได้กำลังพอดีกิน
ถ้ามัน ครับ เอาสุกไปด้วยดีกว่า
เอาแค่นั้นแหละสุกแค่นั้นแหละพอละ
สวย